สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่หายกันไปนานนะครับเรามาอัปเดตวันที่ 16 สิงหาคม 2022 นะครับซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูอาคารผู้โดยสารขาออกนะครับชั้น 4 นะครับทั้งภายในประเทศแล้วก็ทั้งระหว่างประเทศเลยนะครับเริ่มเดินตั้งแต่ด้านนอกอาคารนะครับประตู 10 ชั้น 4 นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในอาคารผ่านประตูนี้กันเลยนะ ผ่านเข้ามาครับจากประตู 10 ครับเราจะเจอ row U กับ row W นะครับทุกคนวันนี้จะเห็นว่าไกลๆมีผู้โดยสารมารอคิวเช็คอินกันเยอะเลยขวามือนะครับเป็น VAT refund สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับอยู่ประตู 10 ก็เปิดให้บริการตามปกตินะครับนี่ฮะ row W จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินอินดิโกนะครับแล้วก็หลายสายการบินของอินเดียด้วยมีลอสันบริเวณ row W ด้วยนะครับเปิดให้บริการอยู่ด้านในมี Air Crew Checkpoint นะครับเปิดเหมือนกันแล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับเปิดจนถึง 4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับจะเจอร้าน OTOP นะครับอยู่ด้านหลัง row U นะครับซึ่ง row U ตอนนี้เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินเอมิเรตส์นะครับ แล้วจะมี Fast Track บริเวณ row T ด้วยนะครับเปิดให้บริการแล้วนะครับซึ่ง row T จะเป็นของ EVA Air นะครับเราเดินมาที่ row R กับ row S นะครับทุกคน จะเป็นพื้นที่ติดตั้ง Self check in kiosk แบบเต็มระบบเลยครับพร้อมใช้งานแล้วด้วยด้านหลังจะเป็นทางขึ้นบริเวณดูเครื่องบินแล้วก็จะมีร้านเซเว่นกับร้านบูธด้วยนะครับ เดินมาต่อที่ row P กับ row Q นะครับทุกคน เนี่ยครับเคาน์เตอร์เปิดใช้งานทั้งหมดแล้วนะครับ เนี่ย row P ก็จะมีผู้โดยสารมารอต่อคิวและเป็นเที่ยวบินทางตะวันออกกลางนะครับ เดินมาถึงโถงทางเดินด้านหน้าบริเวณ row P กับ row Q มีผู้โดยสารใช้ที่นั่งเต็มเลยแล้วก็เดินอยู่ในโถงบริเวณ row P กับ row Q เยอะด้วย โถงทางเดินบริเวณ row M กับ row N ก็จะแน่นไปด้วยผู้โดยสารชาวเวียดนามซะส่วนใหญ่เลยนะครับซึ่งจะเห็นว่า row M กับ row N ข้างหน้านะครับมีผู้โดยสารมาเช็คอินนะครับของเที่ยวบินเวียดเจ็ตแอร์นะครับ เดินไปจนถึง row K กับ row L นะครับอย่างรวดเร็วเลยนะฮะจะเจอพระบรมสารีริกธาตุประดับด้วยดอกกล้วยไม้3สี4สีนะครับสวยมากๆเหมือนเดิมครับ row K เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับผู้โดยสารเยอะเหมือนกันครับ ด้านหลังของ row K จะมีร้านค้าที่เปิดพร้อมให้บริการหลายร้านเลยนะครับ มาจนถึง row J นะครับด้านหลัง row J นะครับทุกคน จะมีทางขึ้นผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศหมายเลข 2 อยู่นะครับขึ้นไปทางตม.ด้านนี้ได้เลย row H ขับเคาน์เตอร์เช็คอินของการบินไทยนะครับการบินไทยเปิดหลายเคาน์เตอร์มากๆเลยครับทุกคน เราวกมาด้านหน้านะครับบริเวณ row H นะครับจะเริ่มเห็นผู้โดยสารหนาตามากขึ้นแล้วนะครับทุกคนเยอะมากๆเลยในช่วงนี้ครับโถงทางเดินบริเวณ row G นะครับที่นั่งบริเวณ row G ก็มีผู้โดยสารใช้พื้นที่อยู่เยอะเหมือนกันครับ เข้าไปข้างใน row F กับ row G จะเห็นว่าผู้โดยสารเยอะเหมือนกัน แล้วก็มี Self check in kiosk อยู่ด้านหน้าของแถวด้วยนะครับ row F Bangkok Airways นะครับเปิดให้บริการแล้วนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามจะเป็น row G เวียดเจ็ตแอร์อีกแล้วนะเวียดเจ็ตแอร์เปิดเคาน์เตอร์เยอะจริงๆครับทุกคนเพื่อรองรับผู้โดยสารนะ ส่วน row F ของ Air Asia ก็เปิดให้บริการเหมือนกันครับ ด้านหลังจะมี TG Ticket Office ด้วยนะครับ เดินจนมาถึง row D กับ row E นะครับทุกคน ซึ่งเป็นพื้นที่ติดตั้ง Self check in kiosk อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดใหญ่มากๆ และเวิร์กนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการเยอะมากๆเหมือนกัน row E จะมี self bag drop ที่แบบว่าชัดเจนตรงนี้ด้วยนะครับ เปิดให้บริการแล้วนะ และ row D ก็มีเหมือนกันครับ ซึ่ง row D จะมี self check in kiosk ด้านหน้า และมีผู้โดยสารมาใช้เยอะจริงๆครับ เริ่มเป็นเทรนด์ใหม่แล้วนะโถงทางเดินบริเวณประตู 2 ก็มีทัวร์เวียดนามนะครับ และผู้โดยสารเยอะเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น row B กับ row C นะครับทุกคนเป็นเบื้องของเที่ยวบินภายในประเทศนะครับ ด้านหน้าจะมีเคาน์เตอร์ของ Self check in kiosk ด้วยนะครับ มีผู้โดยสารมาใช้เหมือนกันนะครับ Row B เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของไทยสมายนะครับ แล้วก็ TG ด้วยนะครับ มีผู้โดยสารมาแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามจะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของเวียดเจ็ตแอร์นะครับเวียดเจ็ตแอร์มีเยอะมากๆนะครับ ไม่ต้องกลัวจะมาเช็คอินไม่พอเลยนะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นทางเข้าผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ และอยู่ติดกับ Fast Track นะครับของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับ เข้าไปตรงนี้ได้เลย ตรงเข้าไปนะครับข้างหน้าได้เลยนะครับ เราวกมาด้านหลังนะครับ ทุกคนจะมีร้าน Krispy Kreme นะครับบริเวณ row D เปิดให้บริการด้วยนะครับ แวะซื้อตรงนี้ได้นะครับ ติดติดกันจะเป็น Oversize Baggage Claim นะครับจุด Y1 นะครับกระเป๋าเกินขนาดมาติดต่อตรงนี้ได้เลย เราเดินวกกลับมาทางด้านหน้านะครับของ row B นะครับจะเห็นว่าข้างหน้าจะมีที่นั่งของผู้โดยสารด้วยนะครับอยู่ตรงบริเวณ row A กับ row B เลย ซึ่งบริเวณ row A นะครับนอกจากจะเป็นเคาน์เตอร์ของการบินไทยแล้วจะมีทางเข้าของ Fast Track ด้วยนะครับเข้าตรงนี้ได้เหมือนกัน ที่นั่งบริเวณ row B นะครับผู้โดยสารก็จับจองเยอะเหมือนกันครับทุกคน และก็อยู่ติดกับ K-Bank แลกเงินตรงนี้เลยนะครับโถงทางเดินบริเวณ row C อย่างที่บอกครับผู้โดยสารจะเยอะมากๆในช่วงบ่ายๆนะครับใครเดินทางก็ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วเฝ้ารอคลิปของสนามบินสุวรรณภูมินะครับตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องให้ผมด้วยถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่แน่นอนครับ มีคลิปสนามบินอีกเยอะแน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน